ตอนนี้ร้อนร้อนระอุ แต่อากาศมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะจ๊ะอากาศเย็น โอ้ยเพื่อนๆตุ๊กไม่มีเน็ตอ่ะตุ๊กเข้าไปดูไม่ได้คุณเทพยงคุณเทพยง เอ่ออายุเท่าไหร่เนาะแต่โปรไฟล์เป็นเด็กอยู่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณเมย์บอกว่าจะเข้า จะเข้าวัยทองหรือเปล่าน้องตุ๊กอุ้ยพี่เมย์อย่าพูดอายเขาอายผู้บ่าวผู้บ่าวก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยอย่าพูดอายเขาพี่เมย์ ผู้บ่าวเพิ่งจะอื้อหือ อายเขา เดี๋ยวเขาจะหาว่าอุ้ยแก่แล้วนะเนี่ยแก่เยอะ อายเขาอย่าพูดเลยอืม มันจะเข้าวัยทองแหละตุ๊กว่า ร้อนๆหนาวๆยังไงก็ไม่รู้ เออพี่เพชรบอกว่าเออพี่เพชรหนุ่มภูไทยบอกว่าเอาปูไปสามตัวนะน้องตุ๊ก เออคุณเทพ คุณเทพยงใจอินร้อนเหมือนอยู่ในนรกไงครับเอ้า เหรอ จริงๆเหรอร้อนมันอยู่ในนรกอุ้ยเธอพูดตรงจังเลยอ่ะแล้วก็หัวเราะมา ใครอ่ะ โอ้ยแต่ตุ๊กอยากขึ้นสวรรค์นะไม่ได้อยากตกนรกใครอ่ะเป็นเพื่อนตุ๊กหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เพื่อนนะเนี่ยใช่หรือเปล่า คุณเพชรบอกว่าเอาดอกไม้ไป คุณเมย์บอกว่า สวัสดีค่ะคุณเพชรคุณเมย์สวัสดีคุณเทพพยุง คุณเมย์หัวเราะก้าๆคุณบ่าวยศเอาหัวใจกอดๆไปคุณเทพพยุงไม่มีครับ คุณบ่าวยศทำงานแล้วครับ เอ่อน้องไอซ์พี่บ่าวหายไปไหนมาคะคิดถึงตั้งแย่ คุณเทพยงบอกว่าเป็นผู้ฟังอย่างเดียวครับ ขอบคุณค่ะบ่าวเอ่อบ่าวยศบอกว่าขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับหัวใจกอดๆบ่าวยศบอกว่าคิดเอ่อน้องไอซ์บอกว่าคิดถึงเด้ออ้ายคิดถึงเด้ออ้าย ห้องนี้มีแต่สีชมพูห้องนี้มีแต่ความรักนะคะคิดถึงเด้ออ้ายพะนะว่าสั้น กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ น้องไอซ์บอกว่า แล้วก็หัวเราะก้ากๆร้องไห้มากากๆบ่าวยศบอกว่าขี่รถอยู่ครับน้องไอซ์ขอโทษด้วยอย่ามากวนใจพี่อ่ะจากบ่าวยศ ขี่รถอยู่ น้องน้ำฝนบอกว่าเหมือนเราทำหน้าที่แทนบอสค่ะพี่ตุ๊กอ๋อเหรอคะเหรอคะเหรอคะ อุ้ยขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนั่นเห็นไหมตุ๊กบอกแล้วว่าสายดันน่ะเขาเป็นคนน่ารักเขามีความสำคัญเวลาเขาเอ่อวันเกิดเขาหรือว่าอะไรเขาอ่ะเราควรจะมีสิ่งตอบแทนไปให้เขาอ่ะ ตุ๊กอ่ะถ้าเป็นวันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะถ้าตุ๊กกลับเมืองไทยนะตุ๊กก็ต้องมีของขวัญไปให้เอ่อไปให้ไปให้เอ่อ เขาเรียกอะไรแอดมินของพี่ตุ๊กด้วยใช่ไหมล่ะ อืมถ้าวันหนึ่งกลับนะ เออน้องไอซ์บอกว่าเอาไอซ์ไปด้วยสิอย่าเอาไอซ์อยู่ที่นี่อ่ะโอเคโอ้ยอายเนาะ เนอะพี่บ่าวยศบอกว่าหัวใจกอดๆนะผมจะไปทำงานน้องไอซ์ อืมอย่ามาดึงผมนะ คุณเมย์บอกว่าใครจะไปนรกส่วนพี่จะไปหาพระเจ้าค่ะแล้วก็หัวใจขาวๆมาแล้วก็ อ่ะ เอ่อพี่หนวดบอกว่าพี่สุรชัยซื่อตรงบอกว่า ฉันแอบดูเธออยู่นะฉันแอบดูเธออยู่นะ คุณบ่าวยศหัวใจกอดๆแล้วก็ bye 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 คุณเทพพนมบอกว่าเอ่อ อยากมีสีชมพูสักหนึ่งคนจังอืมคุณเทพพยงบอกว่าแสดงว่าพี่โสดดีครับอืม ใครอะถามพี่ถ้าพี่โสดไหมไม่โสดนะคะพี่ไม่โสดค่ะ เอ่อคุณสุรชัยบอกว่าเดี๋ยวเก้าโมงเช้าผมเข้าสวนครับ เหรอจริงๆเหรออ่ะพี่ตุ๊กลงไลฟ์สดแล้วนะคะเพราะว่าได้สองชั่วโมงแล้วแล้วก็ร้องเพลง Happy Birthday ให้กับพี่หนวดแล้วนะคะให้กับพี่สุรชัยแล้วขอให้มีความสุขเยอะๆแล้วก็ เอ่อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจตุ๊กนะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณจะไป จะไปหาใครน้องตุ๊กบอกมาไม่ไม่ได้ไปหาใคร ก็คือได้สองชั่วโมงแล้วไง พี่เมย์ตุ๊ก อะไรอ่ะพี่เมย์ตุ๊กไม่ได้ไปหาใคร <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะสองชั่วโมงแล้วนะคะ ขอให้คุณคุณสุรชัยมีความสุขเยอะๆนะคะวันนี้วันเกิด สี่สิบห้าขวบวันเกิดเยอะๆแล้วก็ เอ่อ สนุกสนานเยอะๆนะบ๊ายบายขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่ไม่ได้ออกชื่อออกนามเด้อจ้า เอ่อแต่ขอให้รู้รู้ว่ารักทุกคนนะคะบ๊ายบาย